การที่อุ๊งอิ๊งค์กลับลำไปลงพื้นที่น้ำท่วมจะช่วยให้กระแสพรรคเพื่อไทยขยับขึ้นบ้างไหม
คุณพี่คะความผิดไอเราเนี่ยนะคะเท่าอันมหันนะคะ ความผิดเนี่ยขนาดนั้นเนี่ยเอาช้าง
ความผิดเท่าหามการกระทำเท่าขน
ตายทั้งตัว
จะไปกอบกู้อะไรฮะ
ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิดเนี่ยไม่มิดนะคะ
ฮะ
ต่อให้กระทำความดีโดยที่ไปสร้างภาพขนาดไหนก็ไม่สามารถที่จะชำระล้างสิ่งสกปรกที่ได้ทำกับประเทศชาติ
ในเวลาที่เขารอให้คุณไปน้ำเขาท่วมโคลนเขาเข้าบ้านเชียงรายเชียงใหม่คุณไม่ไป
จำไม่ได้เหรอคะว่าน้ำท่วมที่ภาคใต้ปรากฏว่าไปถ่ายรูปอยู่ที่สวนดอกจังหวัดเชียงใหม่
ค่ะดอกค่ะ
ตะลิกติ๊กตะลิกติ๊กตะลิกติ๊กตะลิกถ่ายรูปเซลฟี่อยู่จำไม่ได้แล้วเขาก็ด่ากันทั้งเมืองค่ะเพราะฉะนั้นน้ำท่วมรอบนี้เนี่ยไปสร้างภาพตรงนี้ไม่ทันแล้วค่ะอีตอนที่เขาเนี่ยให้คุณเนี่ยบริหารประเทศชาติน้ำท่วมภาคใต้อีนี่ไปถ่ายรูปอยู่ภาคเหนือเนี่ยจำได้ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำท่วมอยู่ปรากฏว่า
ค่ะ ค่ะ น้ำท่วมเหนือลงใต้น้ำท่วมใต้ขึ้นเหนือ
และขณะเดียวกันเนี่ย
รบกันอยู่ฝั่งตะวันออกไปจีบน้ำประปาอยู่ฝั่งตะวันตก
และขณะเดียวกันเนี่ยปรากฏว่ากำลังมีปัญหาลุมเล้าเยอะแยะมากมายเสาร์อาทิตย์เนี่ยปรากฏว่าไม่ออกจากบ้านเพราะว่าล้างหน้าไก่อยู่กับผัว และขณะเดียวกันเนี่ยวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยไม่เคยออกไปทำงานบอกว่าเป็นวันพักผ่อนแล้วก็ดูแลครอบครัวเพราะว่าดิฉันเนี่ยไม่เพียงแค่จะเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ดิฉันเนี่ยก็เป็นสามีไม่ใช่เป็นภรรยาด้วยและดิฉันก็เป็นแม่ด้วยแล้วเป็นสารพัดอย่างเลยแต่ขณะเดียวกันคนอื่นเขาไม่เป็นแม่คนอื่นไม่เขาไม่มีผัวหรือไงอ่ะมีแต่มึงที่มีผัวหรือไงล่ะเนี่ยเขาก็ด่ากันแบบนี้ดิฉันไม่ได้เป็นไม่ใช่ดิฉันด่านะคะ
เป็นภรรยาและแม่ด้วยค่ะ ไม่มีนะ ค่ะ
เขาด่ากันมาแบบนี้ค่ะเขาด่ากันมาขมเลยค่ะดังนั้นเนี่ยกรณีที่จะไปแบบว่าน้ำเขาเรียกว่าน้ำท่วมขนาดนั้นเนี่ยมันก็เอาอะไรไปปิดมันก็ไม่มิดนะคะ
ค่ะ ค่ะไม่ช่วยอะไรใช่ไหมคะสรุปนะฮะ
ค่ะไม่ได้ช่วยอะไร